ก็ตอนนี้ก็โครงสร้างของบริษัทของเราเนาะก็มองตั้งแต่รากฐานจนถึงยอดสูงสุด มองตั้งแต่รากฐานก็หมายความว่าเราเริ่มสร้างตั้งแต่นักมวยที่เป็นเยาวชน เป็นยอดไดแอดนักมวยที่ขาดโอกาส เราก็ให้โอกาสเขาทุกๆวันอังคารในรายการมวยมันสนั่นเมือง ซึ่งระบบการสร้างแบบนี้มันก็เหมือนกับทีมแมนยูอะนะครับที่ล่าสุดก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าฟุตบอลยูอะไรนะ U18 แต่มีนักบอลคนหนึ่งที่ชื่อว่า JJ Gabriel อายุแค่ 14อะแบกน้ำหนักขึ้นไปเตะ U18 แล้วยิงเท่าไหร่นะ4ลูกแล้วชนะทีมอะไรนะลิเวอร์พูลชนะสกอร์เท่าไหร่นะ 7-0 ไอ้คำว่า 7-0 นี่เมื่อก่อนเราเคยโดนล้อมาก่อนใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นว่าทีมเด็กเรามาเอาคืนให้ 7-0 แล้วเหรอก็แค่จะบอกว่าโครงสร้างของระบบก็คงจะเป็นโครงสร้างเดียวกันเหมือนกับที่บาร์เซโลนาใช่ไหมเขามีลามาเซียนะครับก็เป็นศูนย์พัฒนากีฬาเยาวชนเลยว่านักฟุตบอลที่เก่งๆก็จะขึ้นมาจากลามาเซียเนี่ยเยอะมากเมสซี่ยาเมาทุกคนเนี่ยเกิดมาจากลามาเซียทั้งหมดเราก็พยายามสร้างลามาเซียในแบบของเพชรยินดีเพื่อที่จะทำให้นักมวยเหล่านี้ขึ้นมาเป็นตัวแทนรุ่นพี่ให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้หลักๆเห็นชัดเจนก็คือวันนี้เราได้เห็นทัพหน้าทัพไทยที่ขึ้นมาเป็นแนวหน้าแล้วจากมาอยู่กับเราเมื่อเดือน 6 ที่ผ่านมาเองเนี่ยยังไม่พ้นจะครบ 6 เดือนเลยได้เป็นแชมป์ได้เป็นอะไรกันในตำแหน่งแล้วก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ติดตามผลงานของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าปีหน้าเองก็จะได้เห็นนักมวยเหล่านี้ได้ขึ้นมาอายุครบ 15 ปีมากขึ้นพอ 15 ปีปั๊บมีอนาคตเราก็ส่งต่อมาที่รายการพรีเมียมทันทีครับผม